นี่ปากรูมันครับ รูเบลเลอร์เทอร์แล้วก็มีรอยนั่น พานฝิ่นเจาะอยู่นี่ครับ เป็นนากุ้งเก่าครับเจาะไปแล้วเจอผ้ายางครับนี่ ผ้ายางที่ก็ปูพื้นบ่อกุ้งนะครับ บ่อนี้เขายึดคืนแล้วปลูกต้นมุนกลางขึ้นมาครับ เดี๋ยวรอพานฝิ่นเจาะแป๊บหนึ่ง เนี่ย ติดผ้ายางครับ เป็นผ้ายางแบบนี้ครับนากุ้ง เมื่อก่อนตอนเขาเลี้ยงกุ้งก็ปูผ้ายางครับ
หนาวด้วยครับคืนนี้
<laughs> เดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่ง
เห็นไหมครับชม เห็นล้วงดูครับ
ยังไง ตัวใช้ได้หรือเปล่า ตัวสมรูไหมน่ะ
นี่ผ่านปูเนี่ยมันมีสองตัวครับ
เหรอ
สองตัว
โอ้มีคู่อะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ครับครับ
ตัวเทยติดเลย
ว่ามีสองตัวครับ
ตัวกระเทยก่อนครับ
มือสั่นครับไม่ใช่อะไรนะหนาว ลมแรงมากครับ ไหนมาดูที่สองตัวจริงอ่ะ
นี่
เออ
ตัวกระเทยขึ้นมาแล้ว
โอ้ย ปูอะไรนะปูม่วงโอ้ วางตรงนี้ครับแต่ตัวผู้งามแน่นะ
เทยครับ ครับเดี๋ยวดูตัวผู้อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวผู้ไม่รู้จะล้วงได้หรือเปล่าครับ ตื่นแล้วด้วย
อืม ตื่นหรือออก เออ กำดินโปะหานฟิน มันหนาวสั่นเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
ครับ
คู่ตัวเมื่อกี้นะครับ ถุงมือมัน มันลำบากมากครับเดี๋ยวผมกำดินบังมือนิดนึง
คนถ่ายมือสั่นครับหนาว
ผมหาแป๊บนึงนะครับ
กำอยู่นะ ตัว เอาเรื่องนะ
โอ้ย
ฮะ ยังไง
เอาเรื่องอยู่ครับ
เออ กำอยู่วะ ดินดูดดิ
หยิบได้แต่ ชมคลิปยาวๆครับคลิปนี้
ครับดูยาวๆกันมาครับ
จับได้ตะกร้ามันครับ
เลย ขามโตไหมนะ ระวังนะ รุ่นนี้ไม่ต้องขบมือเสียมตีเห็นไหม
ใช่ครับ
เออต้องใช้เสียมตีถึงจะแตก
โอ้ย ใหญ่
ใหญ่อะ สายดูดแล้วมั้ย
สายดูดครับ แต่หยุดไปแป๊บนึงแล้วกัน
ครับครับ โยกมันอยู่นานครับทรายมันดูดนะ เฮ้ยดูตัว
กดไม่อยู่อ่ะ
เลย
อืม
วางวางวางหัวเข่า
ว้า ท่านผู้ชม
โอ้ยเฮ้ย
พูดเลยท่านผู้ชม
กิโลกว่าแล้วมั้งเนี่ยฮะ
โอ้ยดูนิ่มหนักเสียไหม
โอ้ยนี่นี่นี่ดำเสียมได้เลยครับนี่ โอ้ตัวนี้กิโลแน่ครับนี่ กิโลจะอยู่หรือเปล่าเนี่ย
จับปูมือเปล่าครับวันนี้
โอ้ ยวันทำไมมันโยกนานโอ้ยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
จัดไฟให้ดี
ล้นเฟรมครับเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวล้างหน่อยครับแป๊บนึง
โอ้ถึงกิโลจริงครับเนี่ย
ตัวนี้ถึงครับผมกล้ารับประกันเลยกิโลแน่ๆครับ
ถึงแน่ครับ อืม กิโลจะไม่อยู่ด้วยเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
ดูสิครับ
สุดยอดครับนี่ท้าหนาวส่งท้ายปีกันเลยครับนี่ โอ้โห
ไปกันต่อครับ
สุดยอดครับ